ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sports นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าแบด Mizuno กันนะครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดแชร์กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะฮะ ใครกดกันแล้วก็ไปรับชมกันเลย ตัวนี้จะเป็นรองเท้าแบด Mizuno ตัวใหม่นะครับ เป็น Mizuno Wave Claw 2 นะครับ ตัวนี้เป็นหน้ากว้างนะครับ 4E นะฮะ คอลเลกชันนี้ก็ออกมาอยู่หลายสีอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นคอตัว 2 นะ ออกมาจากกล่องกันนะครับ ถ้าเป็นเกรด JP ก็จะมี คู่มือญี่ปุ่นนะครับ กล่องญี่ปุ่นนะฮะ นะครับ นะฮะ ก็ป้ายญี่ปุ่นนะครับนี่ นะถ้าเป็นเกรด JP นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ Worldwide นะครับตัวเป็น JP นะฮะ ตัวนี้เป็นรองเท้าหน้ากว้างนะครับ Wave Claw 2 เนี่ยนะครับ ผมดูแล้วที่ปรับจากเดิมเนี่ยก็จะเป็น ตัวโฟมนะครับ ตัวโฟมที่มันเด้งขึ้นนะฮะ ตัวโฟมที่มันเด้งขึ้น แล้วก็ตัวหน้าผ้านะครับ ตัวหน้ารองเท้าเนี่ยนะครับ ก็จะปรับ จากลายที่เป็นเขี้ยวๆหน่อยก็จะเป็นแบบ คลื่นๆ นะครับ ตัวนี้เป็นสีเขาเรียกสีอะไร สีกรมท่าที่แบบ deep ๆหน่อยนะฮะ ก็จะเข้มๆนิดนึงนะครับ สวยมาก เวลาใส่ลงคอร์ตมันเด่นนะสีเนี้ย ตัว พื้นก็เป็น non marking แล้วก็ยังวางยางเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัวโฟมชั้นกลางเนี่ยจะเด้งขึ้นกว่าตัวแรกนะครับ นะฮะ เดี๋ยวข้างที่ไม่มีป้ายดีกว่า ตัวนี้เป็นหน้ากว้างด้วยนะ 4E นะครับ ก็จะไล่มา 2E 3E 4E นะ 4E กว้างสุดนะครับ Mizuno แบดมินตันนี่เขียนเลย ตรงโลโก้นี้ก็ยังมันใหญ่เหมือนเดิมนะ ครับ สวยงามนะฮะ นี่ฮะ Mizuno Energy คือไอตัวเนี้ย Energy เนี่ยมันใช้ในรองเท้าวิ่งนะ โฟมชั้นกลางเนี่ย แต่ Mizuno Wave Claw 2 เนี่ยเอามาใช้ในรองเท้าแบดด้วย รู้สึกว่าตัว Energy เนี่ยจะมาใช้ใน ตัวฟาง Zero 2 นะครับ แล้วนะฮะ แล้วก็มาใช้ใน Claw 2 นี่นะครับ นะเด้งขึ้น นะครับ เด้งขึ้นใส่สบายขึ้นนะฮะ ใครสนใจก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ร้าน Prime Sport นะครับ วันนี้ขอจบการรีวิว Mizuno Wave Claw 2 นะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ